สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวขวัญและก็น้องมวย น้องว่าครีมพี่น้อง สามพ่อแม่ลูกออกมาเถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง มื้อนี้อากาศอบอ้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ผ้าห่มเพชรปกพี่น้อง น้องมวยเขามานอน ออกมานอนนา
มาในนี้มันเหี่ย
เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว ฮ้อนแฮงพี่น้อง ซื้อวุ้นมะพร้าวพี่น้อง แล้วก็อันอิหยังอันนี้ วุ้นอันสตรอเบอรี่ให้ว่าครีม แล้วก็น้ำบ่าวขวัญพี่น้อง สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ เย้ ถูจ้าแล้วบ่ อยู่เถียงนาน้อยพี่น้อง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
กราบสวัสดีป้าลุง
น้องมวยเพิ่นอุกใจพ่อแม่พี่น้อง อุกใจหยังน้องมวย
สิเล่าสู่พี่น้องฟังอยู่พี่น้อง แต่บ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็เสียดายเนาะ ถึงสิบ่หลายก็พี่น้อง <sighs> เรื่องก็มีอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย เงินเดือน YouTube บ่ได้พี่น้อง ปกติแล้วเฮาก็บ่ได้อยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่ารายเดือนมาโฮมกันทีหนึ่งหั้นนะเนาะพี่น้อง รายเดือนมาโฮมกันทีหนึ่ง เงินก็ได้อยู่ 100 เหรียญพี่น้อง 100 เหรียญนี่มันก็สิหักให้เฮาเนาะพี่น้อง ถ้าได้ 100 เหรียญจั่งได้เด้พี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาทก็ 3,000 บาทพี่น้อง บ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้อง
เป็นหยังจั่งบ่ได้ เราเป็นเบิดติ
เป็นเงินไทยก็ 3,000 บาทพี่น้อง 4 เดือนโฮมกันเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย 4 เดือนโฮมกันเทื่อหนึ่งจั่งได้ 3,000 บาทพี่น้อง เป็นเงินไทยก็ 3,000 เนาะ ป้า เผื่อสิฮอด 4 เดือนมาโฮมกันเทื่อหนึ่งพี่น้อง 3,000 ตกมาฮอดเดือนแล้วผัดบ่ได้พี่น้อง ก่อนอื่นน้องมวยก็สิขอแจ้งให้พี่น้องฮู้พี่น้องเอ้ย หลังจากแล้วงานศพตาจ่อยเนาะพี่น้อง น้องมวยก็ได้ไปเปลี่ยนอันให้ปู่บอยให้เนาะพี่น้อง เปลี่ยนบัญชีให้อันให้ใหม่เนาะ จากบัญชีบ่าวขวัญเป็นบัญชีน้องมวยพี่น้อง แล้วพอตกมาเดือนนี้พี่น้อง เดือนนี้เนาะ วันที่ 24 ปกติเงิน YouTube มันสิเข้าวันที่ 23 24 พี่น้อง แต่อันนี้วันที่ 26 แล้วพี่น้องยังบ่เข้าเลย ไปให้อันปู่บอยเพิ่นเบิ่งให้มื้อน่ะ เพิ่นว่าพังไปเบิ่ง เพิ่นว่าบ่ได้เดือนนี้ก็พังเบิ่งเดือนหน้า เพิ่นว่า จักสิได้หรือบ่เนาะพี่น้อง ถ่าย YouTube กะบ่มีแฮง แฮงบ่มีแฮงสิถ่ายต่อพี่น้อง แต่เก่ายังว่ามีแต่วิวบ่ดี เฮาก็ถ่ายไปเรื่อยๆ เนาะ เพื่อว่าวิวมันสิพุ่งหั้นนะพี่น้อง อันนี้เงินบ่เข้าบัญชีพี่น้อง ถ่ายไปวิวดีหรือบ่ดีก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเงินสิเข้าหรือบ่เนาะ ก็เป็นความผิดของน้องมวยเองนี่แหละพี่น้อง เปลี่ยนใหม่เนาะ ตอนแรกอยู่บัญชีบ่าวขวัญ อยากเปลี่ยนมาเป็นบัญชีน้องมวยพี่น้อง อยากให้มันเข้าบัญชีน้องมวยหั้นแหละพี่น้อง จริงๆ กับบัญชีผัวบัญชีเมียก็อันเดียวกันแหละเนาะ อยากมีกำลังใจหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศภายในนาพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นนั่นไก่บ่าวขวัญพี่น้อง เพิ่นเอาไปขังไว้ทางน่ะเนาะ เอาไก่ออกมาปะไว้อยู่นาก็ระวังพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ขโมยก็หลาย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดก็แดด แดดกล้าแฮงพี่น้อง ปีนี้เขาว่าฝนแล้งพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ดีปีนี้ เขาว่าสิแล้งพี่น้อง ฟังเบิ่งเนาะ เพราะว่าปีนี้เฮาก็สิเฮ็ดหมดสามท่งเลย สิหาน้ำนี่ไสมาใส่เนาะพี่น้อง แถวนี้นี่ยังว่ามันใกล้ห้วยพี่น้อง ยังว่าดูดขึ้นมาใส่เนาะ แต่ส่วนทางพู้นพี่น้อง พู้นทางป่าพู้น ทางป่าพู้นสิเป็นนาอัน เป็นนาปลาแหลพี่น้อง นาแม่ใหญ่น้องเดือนเนาะ ก็สิบ่มีอันห้วยพี่น้อง มีแต่คลองน้อยๆ ทางน่ะ ถ้าฝนตกบ่หลายมันก็อาจสิบ่ค้างเนาะพี่น้อง เออลูก ลูกชายก็ฮ้องอยู่ มานอนเถียงบ่าวบุญเพ็งพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้กับน้ำก๊อกเนาะ แล้วก็เถียงเพิ่นก็ยังสภาพคงที่พี่น้อง ยังสภาพเดิม สภาพดีอยู่เนาะ หมากม่วงพี่น้อง ออกมาเผากล้ากินส้มหมากม่วงพี่น้องเอ้ย คือสิคักเนาะ แต่ว่าฝนบ่มีให้ตกกล้าพี่น้อง ทางนั้นก็เถียงบ่าวขวัญพี่น้อง สังเกตเบิ่งหลังคา หลังคาไปหมดแหละพี่น้องเอ้ย จักสิได้เฮ็ดใหม่ปีใดเนาะ เว้าเรื่อง YouTube ก็คือว่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง วิวดียังเฮายังว่าพอสู้ไป รอวันที่วิวพุ่ง เพื่อว่ามีคลิปใดคลิปหนึ่งโดนใจท่านผู้ชมหั้นนะเนาะพี่น้อง แต่อันนี้เงินบ่เข้าบัญชีนี่ ว้า พี่น้องเอ้ย เฮาจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เพราะว่าเฮาไปให้อันผู้เพิ่นแก้ให้ก็เพิ่นก็บอกว่าให้รอไปอีก เฮาก็รอไปฟังเบิ่งพี่น้อง ถ้าบ่ได้อีกเฮาก็สิให้เพิ่นเบิ่งให้อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง คิดว่ากะท้อพี่น้องเอ้ย มีความหวังอยู่เล็กน้อยเนาะ แต่กะท้อพี่น้อง ถ้าว่าบัญชีเงินบ่เข้าบัญชีก็ยังว่าพอว่าสิมีเงินซื้อนมให้น้องวาครีมหั้นนะพี่น้อง แต่ซื้อบัตรนี่ก็หมดเดือน เดือนละสองสามสายพี่น้อง บัตรนะพี่น้องเอ้ย บัตรที่เฮาซื้อมาถ่ายคลิป เติมเงินใส่ถ่ายคลิปพี่น้อง หมดเดือนละสองสามสาย แต่ช่วงนี้ก็สิบ่หมดหลายปานใดพี่น้อง ประมาณสองสายนี่แหละ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะพี่น้อง บ่ได้ค่อยลงคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันบ่มีบ่อนไปถ่ายพี่น้องเอ้ย ตกแล้งมาแล้วก็จักสิไปไสเนาะพี่น้อง อาศัยไปแต่ยามงานนั่นงานนี้ก็ถ่ายลงก็วิวบ่ค่อยดีพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง วิวจั่งสิกลับมาดีพี่น้องเอ้ย สิไปหาเงินฝั่งไทยก็ไปบ่ได้พี่น้อง ลูกยังน้อยเนาะ แม่เพิ่นก็อายุหลายแล้ว เฮาก็บ่กล้าปะไว้ให้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งแก้วแล้วเกี่ยวข้าวดำนาพี่น้อง คันสิได้ให้บ่าวขวัญเพิ่นลงไปเนาะพี่น้อง ไปหาทำงงทำงานพอได้เงิน ช่วงนี้ก็สู้ต่อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดนาเข้ามาแล้วมีแต่เรื่องพี่น้อง ครีมน้อย อุ้ย อีหยังอะน่ะลูก อีหยังอะน่ะ หน่อไม้ ว่าครีมน้อยก็เล่นแต่น้ำพี่น้อง ช่วงนี้มันฮ้อนแฮง อุ้ย สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุง ยกมือขึ้นนำติ
โอ้ย สบายดีป้าลุงก่อน จักเล่นลูกล่ะ สบายดีป้าลุง เอาลูก
มีแต่ลุงซื่อๆ อันนี้ก็สิเป็นคอกไก่พี่น้อง บ่อนไก่บ่าวขวัญนอนอะไรเนาะพี่น้อง สูบน้ำมาไว้ เฮ็ดบ่อนกินน้ำ เวลามันไปหาอยู่หากินมาเมื่อยๆ ก็มากินน้ำมันนี่พี่น้อง อยู่บ้านเฮาเลี้ยงไก่เลี้ยงกานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่าวขวัญเพิ่นก็มีแผนว่าสิปลูกมันพี่น้อง ไม้ที่ว่าเขาเจ้ามาลักจูดหั้นเนาะพี่น้อง สิเอาไปเฮ็ดฮาวฮั้วพี่น้องเอ้ย ฮาวฮั้วปลูกมัน ปลูกลำข่านำ แต่ลำมันนะพี่น้อง ลำมันนะยังอยู่บ้านน้องมวย ตัวที่เหลืออันแม่ของน้องมวยปลูกหั้นแหละเนาะพี่น้อง สิเอามาปลูก บ่เกิน 3-4 สอบดอกพี่น้อง ความกว้างบ่อนเฮาสิปลูกมันนะเนาะพี่น้อง ก็อยู่เถียงหลังน่ะเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ยังปลูกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดินแห้งแฮง ก่อนสิปลูกมันก็ต้องไถ ไถกลบเป็นคูเป็นคูพี่น้อง มันจึงเป็นหัวเขาเจ้าว่าเนาะ พังเบิ่งพี่น้อง ปลูกปีแรกสิหลุบหรือสิได้เนาะ <laughs> ทั้งสิปลูกมัน ทั้งสิเฮ็ดนา จักสิไหวหรือบ่พี่น้องเอ้ย ความคิดน่ะอยากเฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง แต่แฮงนี่มันเฮ็ดได้นำเฮาบ่หลายเนาะ ปวกกินมาเลยนี่กะ เถียงบ่าวบุญเพ็งนี่กะปวกกินนำแน่เลยนะนี่ มาละเอาขึ้นไปเฮ็ดหยังลูก ว่าครีมก็ 2 ปี 2 ปี 4 เดือนแล้วพี่น้อง ขึ้นเฮือนเองได้แล้ว ขึ้นคันได ขึ้นอิหยัง ขึ้นเถียงได้แล้วพี่น้อง บางมื้อเพิ่นก็ขึ้นฮอดคันไดอันเทิงเฮือนใหญ่พู้นพี่น้องเอ้ย ครีมน้อยนี่ อายลมเข้ามาก็ฮ้อนพี่น้อง ลมพัดอายแดดเข้ามาเนาะ ระวังตกเด้อลูก เอาล่ะพี่น้อง น้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จังได๋ก็กราบขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ผู้ใดสิให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง แต่บ่ให้ดราม่ากันเด้อพี่น้อง เว้าสู่กันฟังซื่อๆ สบายดี